สวัสดีครับลุงดำนี่ เขาก็ไม่มีเครื่องมือขับรถมา เจอปลาที่คลองชลประทานที่ไม่แห้งฝั่งนี้นะ เขาเดินเก็บปลาได้เป็นถุงๆเลย นะครับนี่ เพราะว่าปลามันร้อน ปลามันร้อน โอ้ยอย่ามึง โอ้โห ปลามันร้อนอย่าง ปลามันร้อนอย่างเงี้ยร้อนในน้ำ ร้อนเป็นตัวๆจับเอาเลยเหรอ จับเอาเลยเหรอ โอ้เขาท่าเว้ย เนาะ จับเลยเอาเลยครับนี่ครับ ปลามันร้อนโอ้ได้เต็มถุงเลยเนาะเดี๋ยวมานี่ก่อนแป๊บเดียว โอ้โหเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง โอ้โหเดี๋ยวถ่ายวิดีโอหน่อยนึงเด็ด โอ้โหดึงไปงุ่นเลยเหรอ อย่าลืมโมไซค์ล่ะ
อ๋อหมดไหนบ้านอยู่นี้
โอ้ เดี๋ยวโมไซค์เราเองใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่นึกว่าโมไซค์
บ้านพอออกมาจากบ้านก็เพิ่ง
นึกว่าอยู่บ้านไหนลืมโมไซค์จอดไว้ยังหายอีกนะ
ก็ยังเป็นห่วงว่า
<laughs> ที่เราเป็นห่วงกันนะผมไม่เอาโมไซค์ไปเรายังบอก <laughs> ไหนดูปลาโชว์ปลาหน่อย โอ้โห มันดิ้นเลยเนาะ มันดิ้นมันโอ้
ปลา มันร้อน
โหไปเอาถุงใหม่เถอะไป
พอแล้วผมอ่ะ
เหรอ โอ้โหหนุ่นเดี๋ยวผมไปเอาถุงมาจับปลาหน่อย
เนี่ยจับสิ
โอ้อย่ามาอย่ากลับบ้านมา โอ้โห
เนี่ยมันยังขึ้นอีก เยอะแยะ
โอ้โหเดี๋ยวผมมาจับบ้างโอ้โหเต็มเลยนู่น นี่ครับนี่ มันร้อนจับปลานะครับ
เมื่อเช้าก็ได้ตัวย้อย
จับปลา อะไรตัวใหญ่เหรอ
ก็เมื่อเช้าเนี่ยปลา26ตัวคงเกือบ10 โล
เหรออยู่ในน้ำเหรอ
เขาได้กัน บ้านเนี่ยได้เนี่ยบ้านตรงเนี้ย
โอ้ เดินจับปลายี่สกตัวใหญ่ก็ได้เหรอ
แต่ยังผมไม่ได้หรอกบอกว่าเราไม่ได้มาแต่เช้า
โอ้โหนี่ก็มีครับนี่ในคลอง มีเต็มเลยครับนี่ เดินหาปลาจับปลาได้
ปลากระทิงปลากระทิง
โอ้ว่ะ เนาะ เต็มเลยครับนี่คนหาปลา
ปลากระทิงไล่ตัวน่ะ
เลย
เนี่ยพวกไม่เอา
โอ้ย นี่นอนตายมันตายนี่ปลาอะไรนะ
ปลากระทิง
มันเน่าแล้วมั้งกว่า
ไม่เอาเราคุยตายจริงเนี่ย
ตายกี้นี่เนาะ
ใช่ใช่ตรงนี้มันร้อน
โอ้เอาโชว์ถุงโชว์ถุงหน่อย โอ้นี่โทรหาน้ำไงฮะนี่
มือเปล่ามือเปล่า
ประมาณกิโล
3 โลได้
3 โลได้เนาะ
แต่ปลามันน้อยอ่ะ
มือเปล่าเนาะ โอ้ปลาคลองใหญ่ไปนู้นจับปลา
เมื่อเช้าเขาได้มากกว่านี้
ได้มากกว่านี้เลยเหรอ
ใช่เมื่อเช้าเนี่ยเขาได้
ปลาตะเพียนตัวใหญ่ก็ได้มากว่ะ
26เลยเลยเฮ้ย
ยี่สกเลยเหรอ
26ตัวเป็น10 โลเมื่อเช้าเขาได้
10 โลที่ก็ได้ตรงไหน
ตรงประตูน้ำนั่นแหละ
ประตูน้ำมันน่ะ
ใช่ใช่
โอ้10 โลไม่ใช่ขี้ๆนะ
โอ้โห
โอ้นี่ก็จับเอาเลย โอ้มันลอยเนาะ มันร้อนน้ำเนาะ โอ
ก็พอแล้วไม่เอาแล้ว
้ปลาหนุ่มพี่เขาไปเรื่อยๆเลยนะ เป็นไงล่ะมาขึ้นไหวไหมล่ะ
ไหว
โอ้กว่า3 โลกว่าเลย
3 โลคงไม่พลาด
คงไม่ขาดหรอกโอ้เดี๋ยวผมไปเอาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมาจับปลาบ้าง
ไม่ต้องมีเนี่ย
โอ้นอนโอ้โหคาถา
ถ้าไม่ขี้เกียจ
เป็นห่วงพี่นึกว่าพี่ไม่เอารถมา
โอ้
พอพี่ไม่เอารถมาอุ้ยไปเอารถก่อนอ้าวผมลืมดับไฟรถอีก โอ้โหนี่พี่ก็จับเดี๋ยวผม
เนี่ยมีตลอดไปยันนี้
โอ้เดี๋ยวผมไปหาจับปลาบ้างเนาะ
ครับ
3 โลกว่านี่เขาเรียกปลาอะไรบ้าง
ปลาลูกนุ่น
ปลาลูกนุ่นเนาะ
ปลากดก็มีนะ
ปลากดก็มี
มันจะลบอยู่ตรงอะไรช่องนี้ตรงนั้น
โอ้แล้วเอาไปทำอะไรกินพี่
ไม่รู้แล้วแต่แม่เดี๋ยวให้แม่ทำ
เออเอา
ชอบดูน้อย
โอ้โหคาถาเนาะ
แกง
โอ้
ทำไปเฮ็ดอะชอบดู
เอาเราโชว์อีกทีนึงโชว์นึง นี่ปลาลุงนุ่นปลาอะไรเดี๋ยวถ่ายเนาะ โอ้โห ปลานี่ครับนี่
มากมาย
ปลามากมายเลยเนี่ย ลูกนุ่นสดๆเลยนะครับ
สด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 จากคลองเลย
โอ้โหอย่าลุงดำไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วมาหาปลาบ้าง
เมื่อเช้านี่ตัวย่อยทางนู้นน่ะซ่องตัวโลอ่ะ
เนาะ โอ้โห2 ตัวโล
ซ่องตัวโล
นี่ก็เดินมันแห้งกระจับอย่างนี้เลยเนาะ
เข้าเมื่อเช้าเขามีค่ายดัก
ตะข่ายดักไว้เหรอ
ใช่แล้วก็ปืนยิงป่ายิงไอ้ตัวใหญ่ๆอ่ะ
โอ้ อย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้เยอะจริง
โอ้เราเดินแค่นี้ก็พอแล้ววะ
โอ้หมดที่เกียจ
โอ้
ต้องเอานี้แหละ
เอาแค่นี้พอเนาะ
ใช่ใช่
โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวผมไปหาสวิงมาตักสักหน่อย สวิงเล็กๆเนาะ
เดี๋ยวมันจะลอยหมดเลยมันลอยเดี๋ยวหายหมดเลย
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก เอานี่นะ
เดี๋ยวให้แม่
มันก็ลอยขึ้นหมดเลยเนาะนอนตายอยู่ตรงนี้
ตอนนี้ผมมาอยู่เนี่ยบ้านผมเนี่ย
โอ้ <laughs> บ้านสวยด้วย โอ้
ผมเห็นผีขี่ผ่านทุกวันเลย
เออขอบคุณมากเห็นปลากระถางมันก็เป็นห่วงอีกนิดนึงก็พี่มาเอารถไปเดินไปรถหายนะ
โอ้ ไล่จับป่าแต่ว่าอยู่กับบ้านคงไม่ให้
ครับแค่นี้นะครับจากลุงดำครับ เดินจับปลาตามคลองชลประทานนู่นแห้งนะครับ ไปแล้วได้ปลา3 โลกว่าไปแล้วนะครับสวัสดีครับ